นะคะวันนี้นะคะก็ยังอยู่กับ Unit 3 Weather นะคะ อย่าลืมนะคะ ฟังเยอะๆ แล้วก็ท่องคำศัพท์ ทบทวนคำศัพท์นะคะ เมื่อวานเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมที่ครูให้หนูๆฟังเรื่อง short story เป็นไง ฟังรู้เรื่องไหมเพราะถ้าสอบคือเขาจะให้อย่างนั้นจริงๆนะ เขาจะให้ฟังแล้วหนูก็ต้องเลือกตอบวันนี้คุณครูก็มีให้นักเรียนฟังเหมือนกันค่ะวันนี้ก็จะเป็นเสียงสระเนาะวันนี้มีเสียงสระอยู่ 3 ตัว ซึ่งจะให้นักเรียนฟังอันนี้ออกเสียงอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ
Page 22. Read it. A. Listen and point.
At, at.
At, at.
At, at, cat.
At, at, cat.
At, at, hat.
At, at, hat.
An, an.
An, an.
An, an, can.
An, an, can.
An, an, van.
An, an, van.
Ad, ad.
Ad, ad.
Ad, ad, sad.
Ad, ad, sad.
Ad, ad, dad.
Ad, ad, dad.
เป็นไงคะ ฟังทันไหม ตัวนี้ออกเสียงอะไรตกลง at at เห็นตัว t ไหมตัว t ออกเสียงเหมือนตัวดอทหาร at at รวมกับ c cat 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 ก็แปลว่าแมวใช่ไหมคะ ต่อไปอะไร h a h บวก at กลายเป็น hat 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 ที่แปลว่าหมวกหมวกที่หนูสวมใส่ ต่อไปตัวนี้คืออะไรคะ an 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 ตามด้วยตัว c can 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 แปลว่ากระป๋อง ต่อไป an ใช่ไหม an w w ตัว v ออกเสียง w van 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 ก็คือรถตู้นะคะ ต่อไปตัวนี้ออกเสียงว่าอะไร at at ตัวดอเด็กตัว d ออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กนะคะ the the at at รวมกันกลายเป็น sad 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 ที่แปลว่าเศร้าเสียใจที่ครูเคยสอนจำได้ไหม ต่อไปสุดท้าย the the ตัว d ออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กครูบอกแล้ว the the บวก at กลายเป็น dad dad เหมือนที่ฝรั่งเขาเรียก dad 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 ก็คือคุณพ่อนะคะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบ
Page 22. Read it. A. Listen and point.
At, at.
At, at.
At, at, cat.
At, at, cat.
At, at, hat.
At, at, hat.
An, an.
An, an.
An, an, can.
An, an, can.
An, an, van.
An, an, van.
Ad, ad.
Ad, ad.
Ad, ad, sad.
Ad, ad, sad.
Ad, ad, dad.
Ad, ad, dad.
อ่ะสรุปนะ ตัวนี้ออกเสียงว่า at เทเท at at บวกกับพวกพยัญชนะ cat แมว hat หมวก ตัวนี้ออกเสียงว่า an an can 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 ก็คือกระป๋องกับ van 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 ก็คือรถตู้ ตัวนี้ออกเสียง at at ดอเด็ก at กลายเป็น sad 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 คือเศร้าเสียใจกับ the dad dad ก็คือคุณพ่อนะคะเอาวันนี้ให้นักเรียนฟังนี้แหละให้แยกให้ได้ เดี๋ยวนี้คุณครูจะมีงานมาให้ทำวันนี้ก็เท่านี้นะคะ Goodbye.